กิจกรรมอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อ่า ไปที่ Festival Event วันนี้รีบๆหน่อย เออ เพราะว่ามันเพิ่งตีห้ากว่าๆเมื่อกี้ลองเล่นมาแล้วครับผม อ่า ซึ่งกิจกรรมครับผมก็จะมี Millie Kitchen ครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมทำอาหาร มี Bingo Game ครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมบิงโก แล้วก็จะมี อ่า Polling Chest ครับผม สมบัติล้ำค่า Polling Chest ในฝัน ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเอาเหรียญมาหยอดเปิดกาชานั่นเองครับผม เปิดกาชากล่องเหรียญ Polling เสร็จแล้วจะมี Who is เอ็ม วี พี Who is เอ็ม วี พี นี้จะเพิ่ม อ่าจำนวนการล่าต่อวัน อ่า การล่า เอ็ม วี พี ต่อวันจาก ห้า เป็น เจ็ด อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจใหม่มาครับผม อ่า มีแพ็กเกจใหม่มา ซึ่งมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่ เจ็ด แพ็คครับผม มาเริ่มจาก Millie Kitchen ครับ Millie Kitchen ตัวนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้คุณไปลงไดอารี่ประจำวัน หรือฟาร์มมอน มันจะตกเป็น Food Voucher มาผมก็คือตั๋วอาหาร เอาตั๋วอาหาร หนึ่ง ใบสามารถมาแลกอาหารได้ หนึ่ง อย่างครับผม แต่ถ้าไม่มีตั๋วอาหารสามารถใช้เซนีซื้อได้เช่นกันครับผมสำหรับสายรีบ ใครไม่รีบก็เอาตั๋วอาหารมาแลก คุณได้ตั๋วอาหารมาจากการลงอา quest ไดอารี่ประจำวัน ให้คุณนำตั๋วอาหารมาแลกหนึ่งใบครับ อ่า ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นเซนนี่ มันจะขึ้นเป็นตั๋วอาหาร พอแลกเสร็จแล้วครับผม อาหารที่เราแลกก็จะอยู่ที่โต๊ะอาหารครับผม แล้วก็ดูของรางวัลนะครับ ตัวนี้ของรางวัลก็จะเป็นใบเขาเรียกอะไรนะ อ่า เป็นขนนกครับ เป็นขนนกระดับทอง อ่า ขนนกทอง ขนนกทอง ขนนกส้ม แล้วแต่คนจะเรียกครับ อ่ะเรียกขนนกส้มก็ได้ อ่า ขนส้ม ขนทอง อ่ะ ตัวนี้เราวางไว้สี่เราวางไว้สี่ชิ้นถูกต้องไหมครับ เราวางไว้สี่ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ทับหกเห็นไหม ถ้าวางไว้หกตัวนี้เราก็จะได้มาหนึ่งกล่องนั่นเองครับผม เสร็จแล้วถ้าเราทำหกสิบจานหกสิบจานเราก็จะได้น่องไก่คาบปากครับ อ่า รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้น่องไก่คาบปาก อ่า ซึ่งจะบวก Strength Int ครับผม P Def M Def นั่นเอง อ่ะ เราไปเร็วเลยครับผม เพราะว่าแพทมันมีมาเยอะวันนี้ ส่วน quest ถัดไปก็จะเป็นทำอาหาร หก ชนิด ชนิดละ ชนิดละ ยี่สิบห้า จานครับผม เราก็จะได้อ่าอาหารเอาไว้วางบนหัวตัวนี้ครับ หน้าตาเป็นงี้เลย ซึ่งก็จะได้ P Def กับ M Max เอช พี นั่นเองครับผม M H P Max เอช พี อ่ะ ไปไวนะครับผมก็จบสำหรับ Millie Lucky Kitchen เออออกเสียงยากจังเลย อ่ะ กิจกรรมถัดไป กิจกรรมบิงโกเกมครับผม ก็เช่นเดียวกันบิงโกเกมนี้ มันก็จะแจกอะไรบ้าง อ่ะ เราไปดูกันนะผม บิงโกเกมก็แจก Mola Coin ครับ อ่ะ ก็จะมี Mola Coin มีไอตัว Mola Coin มีอาหารครับ แล้วก็มี Eden Coin ครับผม ซึ่งแต่ละกล่องนั้นก็จะต้องทำแถวทำแถว บิงโกให้มันครบ โอเคนะครับ ซึ่งแถวบิงโกเนี่ย การที่จะทำครบคุณจะได้กล่องสุ่มเหรียญมา เอ้ยไม่ใช่กล่องสุ่มเลขมา กล่องสุ่มเลขได้จากการลง Diary Quest อีกเช่นเดิมเคยครับผมเนี่ย พอได้กล่องสุ่มเลขมา เปิดสุ่มเลขปุ๊บสมมติเป็นเลขแปดคุณก็มากดแปดครับ เปิดได้สี่สิบแปดมาเปิดสี่สิบแปด เปิดได้เลขสามกดเลขสามครับ เสร็จแล้วเมื่อคุณเปิดครบบิงโก อ่า ถ้าหนึ่งแถวก็จะได้กล่องแรกครับผม ถ้าทำสามแถวได้กล่องที่สอง ถ้าทำห้าแถวได้กล่องที่สามครับ ถ้าทำสิบแถวได้กล่องที่สี่ และได้ทำสิบสี่แถวได้กล่องที่ห้านั่นเองครับผม ก็มาทำกันนะจ๊ะ เล่นไม่ยาก ส่วนไอ้ตัวนี้ให้ใส่เลขนะครับ เมื่อกี้ผมใส่เลขสิบเอ็ดมาแล้ว เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าผม สุ่มเลขสิบเอ็ดมาได้อีกเลขหนึ่งครับผมอ่าไอเลขตรงนี้ผมสุ่มได้เลขสิบเอ็ดมาเลขหนึ่งกดใช้ไปเสร็จแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นผมได้มาสี่กล่องใช่ไหมผมได้เลขแปด สี่สิบแปดเลขสามกับเลขสิบเอ็ดนั่นเท่ากับว่าไอ้เครื่องหมายงงๆเนี่ยไอ้เครื่องหมายคำถามเนี่ยเป็นเลขสิบเอ็ดเลขใดเลขหนึ่งแต่ผมยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่รู้ว่าเลขไหนแน่เมื่อกี้ผมมาใส่ตรงนี้กดเลขสิบเอ็ดกดพลาดแสดงว่าไอ้ใบนี้ไม่ใช่สิบเอ็ดแน่นอนต้องเป็นสองเลขนี้ซึ่งยังไม่เปิดครับตัวนี้เปิดอ่าวันที่ยี่สิบสองครับอ่าเปิดวันที่ยี่สิบสองไอ้ตัวนึงเปิดวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือพรุ่งนี้อีกเลขนึงเปิดวันที่ยี่สิบสองนั่นเองก็สามารถมากดเลขสิบเอ็ดให้มันติดได้ครับ โอเคเนาะก็ของรางวัลก็ตามนี้เลยครับผมก็เป็นพวก Mora Coin กับ Eden Coin Mora Coin Eden Coin อ่าหินล็อก skill Mora Coin ครับอะไรตามนี้ตามนั้นครับผมก็จะมีของต่างๆมีเศษการ์ดด้วยมีอ่า บี บี ด้วยครับมี บี บี เอาไว้เรียกมินิถูกต้องไหมแล้วก็มีตังห้าแสน Eden Coin ตัวต่อไปตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยสมบัติราค่าสมบัติล้ำค่า Polling Chest ในฝัน ก็มันบอกว่าได้จากอ่า quest ประจำวันด้วยใช่ไหมครับผมไปดูก่อนนะ อ่ากิจกรรมนี้ครับผมจะสะสม Gourmet Medal ครับผมได้จาก Daily Quest ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ามันต้องลงกี่รอบถึงจะได้เหมือนกันแต่ถ้าใครที่ลงเราไม่ได้หรือฟาร์มเราไม่ได้ครับผมมันจะมีขายในร้านค้าครับร้านค้าตัวนี้ก็จะมีร้านค้าจะเป็นร้านค้า diamond นะครับเหรียญตัวนี้ร้านค้า diamond อ่าร้านค้า diamond อยู่ตรงนี้ครับมีสามสิบห้าเหรียญต่อสัปดาห์แล้วก็จะมี special offer ครับผมก็จะมีหนึ่งร้อยเหรียญต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับอ่าหนึ่งร้อยเหรียญต่อสัปดาห์เสร็จแล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจเลยครับอ่า สำหรับสายรีบก็มาเปิดกันได้ครับอ่าแต่สำหรับสายฟรีอย่างเราครับผมใช้ diamond ในการซื้อนะครับอ่าเสร็จแล้วซื้อแล้วได้อะไรครับพี่ซื้อแล้วได้ของตามนี้เลยครับเมื่อกี้ เมื่อกี้มีมันโชว์อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมไปโชว์ด้านหน้าก่อนนี่ครับอ่าสกูตเตอร์ จะเป็น Floating Scooter ครับอ่ายานพาหนะแบบใหม่สัตว์ขี่แบบใหม่ของเรานั่นเอง Floating Scooter น่าจะนั่งได้สองคนเพราะว่ามันมีข้างๆอีกคนนึงน่านั่งได้สองโคตรเท่เลย ก็จะบวกเป็น Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับผม Max เอช พี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ P Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมสำหรับอ่าสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นชุดครับอ่าชุดสำหรับท่านชายเออจะเป็นตัวนี้ ก็เท่เป็นอีกแบบนึงครับผมบวก P damage M damage สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม Strength Int สองผู้หญิงบวกเหมือนกันครับผมเพียงแต่ว่าผมใส่ให้ดูไม่ได้ชุดผู้หญิงผมเอาตัวลองผมไปดูแล้วมันเท่ ใส่ได้จ้าบเลย ต่อไปก็จะเป็นอ่าตราฉายาครับตราฉายาเสร็จแล้วก็จะเป็น headwear ใช่ไหมตัวนี้อ่าเป็น headwear อยู่บนหัวครับอืม Strength Int บวกสองครับผม P D บวกสิบหกครับผมและ Max เอช พี บวกหนึ่งร้อยห้าสิบเฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรอีกอันนึงเมื่อกี้อ่ามีมีกันครับกัน damage จาก monster ขนาดกลางครับผม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไปตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นหลังครับตัวนี้น่าจะเป็นหลังอ่ากดดูก่อนนะใช่ครับอยู่ที่หลังครับผมก็จะเป็น M D บวกสิบครับผม Max เอช พี บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ Healing Effect ครับผมบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถโจมตี monster ขนาดกลางเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยครับแล้วก็จะเป็นใบสุ่มการ์ดอ่าใบสุ่มการ์ดอ่าแล้วก็จะมีกาชาระดับอ่ากาชาเฟืองระดับ rare มีใบสุ่มกาชาครับอ่าแล้วก็มีใบสุ่มสัตว์ซึ่งของทั้งหมดนี้ต้องเอาเหรียญมาหยอดในนี้ครับเอาเหรียญมาหยอดที่ Polling Chest ครับผมซึ่งเหรียญตัวนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าได้จากไหนเนาะกล่องเล็กนะครับอ่ากล่องเล็กจะไม่มีรางวัลใหญ่นะครับ แต่กล่องเล็กเนี่ยจะมีเหรียญ Gourmet Special Medal ครับผมเอาไว้แลกกล่องใหญ่ อีกทีหนึ่งเออเป็นป่ะก็คือเอาเหรียญกาชามาหยอดมาหยอดกล่องกาชาเพื่อให้ได้เหรียญกาชาแล้วเอาเหรียญกาชาไปหยอดกล่องกาชาเพื่อไปสุ่มกาชาอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นครับผมก็มาสุ่มกันว่าจะได้อะไรในนี้โอเคนะครับอ่าเป็นกาชาและกาชาได้กาชาแต่ถ้าใครรีบนะครับไม่รู้ว่ามันจะสุ่มได้หรือเปล่าก็จะมีแพ็กเกจที่เป็น Gourmet Middle Small Pack กับ Gourmet Middle Big Pack นะครับตรงนี้ครับอ่าซึ่ง Small Pack ก็จะได้สองเหรียญไปเลยครับสำหรับเหรียญทองแล้วก็อ่า Big Pack Big Pack ได้เท่าไหร่นะ Big Pack ก็ได้สิบห้าเหรียญครับเอามาหยอดได้นะครับตัวนี้สำหรับสายรีบมาหยอดได้เลยนะจ๊ะ เสริมนิดนึงนะครับเสริมนิดนึงเมื่อกี้ได้อ่าได้ Gourmet Coin มาครับผม Gourmet Coin ได้จากอีเวนต์อ่าได้จากตรงนี้ด้วยครับอ่ากล่อง Activity ครับเมื่อกี้ผมกดมาแล้วมันเด้งเข้าตัวสองเออโอเคนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนอ่านี่สุ่มท้ายคลิปสุ่มท้ายคลิป Festival Event อ่าเสร็จแล้ว Pouring Coin ครับผมไปเลยครับแล้วก็กดหยอดมันเลยจัดไปแจมแมวกล่องแรก ได้อะไรได้ Gourmet Voucher ครับอ่าได้ Gourmet Voucher ครับผมซึ่ง Gourmet Voucher นี้เอาไว้สะสมแลกของได้ด้วยนะครับอ่าสุ่มอีกครั้งหนึ่ง Gourmet Voucher อีกใบหนึ่งเหรอครับได้ก็เอาไว้แลกของครับผมแล้วก็ได้อ่าได้เหรียญมา เสร็จแล้วเอาไปแลกตรงไหนครับไปแลกตรงนี้ครับผมตัวนี้คือใครเกลือนะครับใครเปิดเกลือสามารถสะสมอ่า Gourmet Voucher เพื่อที่จะไปแลกของพวกนี้ก็เลยก็ได้ครับ อ่าอันนี้เสริมอันนี้เสริมอันนี้เสริม ต่อไปก็จะเป็น Who is เอ็ม วี พี ซึ่ง Who is เอ็ม วี พี นี้ก็จะเพิ่มอ่าเพิ่ม เอ็ม วี พี นะครับอยู่นี้อยู่นี้ เพิ่ม เอ็ม วี พี ที่ล่าได้ในแต่ละวันครับผมจากห้ารอบเป็นเจ็ดรอบโอเคนะครับจากห้ารอบเป็นเจ็ดรอบล่ากันสนุกเลยแล้วก็ลดระยะเวลาถ้าจำไม่ผิดนะครับลดระยะเวลาการเกิดของอ่าบอส เอ็ม วี พี ด้วยอ่าถ้าจำผิดอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ อ่าไม่มีอะไรมากมีแค่นั้น ต่อไปต่อไปต่อไปก็จะเป็นแพ็กเกจครับอ่า Festival Event ต่อไปครับผมน่าจะเป็น Festival Event สุดท้ายแล้วก็คือแพ็กเกจเข้าใหม่นั่นเองแพ็กเกจเข้าใหม่ก็ตามนี้เลยครับผมอ่าก็มากดดูกันได้ว่าใครจะเอาอะไรนะครับผมแต่แพ็กเกจตรงนี้ที่เขามีเสียงฮือฮากันก็คือแพ็กเกจ Limited ตรงนี้ครับที่เขียนว่า Limited ตรงนี้แพ็กเกจ Limited ตรงนี้ซึ่งเป็นแพ็กเกจเครื่องประดับสองสล็อตแบบเลือกไม่ต้องล่าบอสครับมาเลือกได้เลยครับผมเสียตังค์ประมาณเท่าไหร่นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันห้าร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเครื่องประดับสองสล็อตเอาไปใช้ได้เลยครับผมซึ่งเครื่องประดับสองสล็อตนี้ใช้ได้ตอนเลเวลหกสิบห้านะครับใครที่หกสิบห้าแล้วยังไม่มีเครื่องประดับสองสล็อตก็สามารถมาหยอดตรงนี้ได้นะครับหยอด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญอ่าก็จะได้อะไรบ้าง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญใบสุ่มการ์ดห้าสุ่มเฟืองซองสามแล้วก็ อ่าตัวล็อก skill โมล่าครับสามครับตัวล็อก skill โมล่าสามโมล่า coin ห้าร้อยเหรียญแล้วก็ กล่องสุ่มเครื่องประดับสองสล็อตนั่นเองส่วนอย่างอื่นก็มาดูกันได้เลยครับอย่างอื่นก็บอกคร่าวๆแค่นี้แล้วกันอย่างอื่นใครถูกใจอะไรก็มาดูกันได้นะครับจับจ่ายใช้สอยกันได้พอแค่นี้เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ อ่ะแล้วก็ลืมไปอย่างหนึ่งเลยตัดคลิปจะเสร็จอยู่แล้วโอ้ยจะบ้าตายอย่างสุดท้ายครับผมอ่ะมาเพิ่มอย่างสุดท้ายความจริงมันน่าจะเป็นอย่างแรกด้วยซ้ำครับผมนั่นก็คือกาชาใหม่ครับมีเปลี่ยนแปลงแค่กาชาสี่ชิ้นครับผมตรงนี้โอเคเนาะตัวผู้หญิงใช้ได้เลยคุณอ่ะชุดผู้หญิงโคตรดีของโคตรดีคุณโคตรเท่ส่วนมันบวกอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันผมส่วน headwear ครับผมส่วน headwear บวก P Def M D ครับผม Strength บวกห้า Int บวกห้า Dex บวกห้าผมและได้รับ damage จาก monster ขนาดกลางสร้าง damage ให้ monster ขนาดกลางอีก สี่เปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าก็เป็นส่วนหัวครับผมเสื้อครับเสื้อเสื้อ P Def บวกสิบหกครับผมอ่า P Def บวกสิบหก P damage P P D บวกสิบหก P damage บวก สามเปอร์เซ็นต์ M damage บวก สามเปอร์เซ็นต์ครับผม P damage reduction บวก สองเปอร์เซ็นต์ครับผม M damage reduction บวก สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ movement speed บวก สองเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็ค่า stat ทั้งหมดบวก สอง ครับผม เมื่อได้รับ M damage มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ที่จะ ignore damage ครั้งนี้ พูดง่ายๆคือมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ไอ้ damage ตรงนั้นเราไม่รับผลครับผม ซึ่งจะมีcooldown ห้า วินาทีนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ผมชอบชอบมากๆด้วย เออเพราะว่าบวก เอ เอส พี ดี สามเปอร์เซ็นต์อ่า Gravity Grip ครับผม P D บวก สิบหกครับผม Healing Effect บวก ห้า เอ เอส พี ดี บวก สามเปอร์เซ็นต์ Ignore P D Ignore M D หกเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็บวก All Stat สอง ครับ อ่ะ แล้วก็เหลือเครื่องประดับส่วนหน้าใช่ไหมครับ ใบหน้า อ่ะ เครื่องประดับส่วนใบหน้าครับผม P D บวก สิบหก เอ็ม เอช พี บวก ห้า ครับผม แล้วก็เมื่อโจมตีมีโอกาสไล่ Increase เอ จี ไอ Level ห้า โดยอัตโนมัติ พูดง่ายๆคือ ยิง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  เอ จี ไอ ห้า วิ่งขึ้นมาเลยครับผม ตามนั้นเลย อ่ะ จบปิ้ง โอเคผมและเนี่ยคือกิจกรรม Festival Event ทั้งหมดที่มีอัปเดตมาในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับผม ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ เออ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันตอน live stream ช่วงกลางวันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากที่มาดูกันนี้ผม see you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีครับ บ๊ายบายจ้ะ